พี่น้องหลายๆคนใฝ่ฝันอยากมีบ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่กลางทุ่งนา อยู่ท่ามกลางแมกไม้ต้นไม้ล้อมรอบ มีสวนผักมีอะไรต่างๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ หลายๆคนใฝ่ฝันอยากมีบ้านที่เป็นบ้านไม้ แต่ปัญหาที่หลายๆคนเจอนะครับในการทำบ้านไม้ก็คือไม้ที่เอามาทำบ้านเนี่ย มันไม่คงทนถาวรนะครับ เพราะณปัจจุบันนี้ไม้หลายๆอย่างนะที่เขามาทำบ้านไม้อะมันเป็นไม้ไม่ดีนะครับเป็นไม้เนื้ออ่อน แล้วก็มาย้อมสีปลวกกิน วันนี้ผมถึงจะมาแนะนำให้พี่น้องรู้จักไม้ 8 ชนิดที่เอามาทำบ้านแล้วคงทนถาวรอายุเป็นร้อยปีปลวกไม่กิน อันดับที่1นะครับก็คือไม้สักทอง ลายสวยปลวกไม่กิน ไม้มะค่า มะค่าโมงหรือมะค่าแต้ก็ได้ ไม้ประดู่ป่านะครับ ไม่ใช่ประดู่บ้าน ไม่ใช่ประดู่กิ่งอ่อน ไม้ตะเคียน พี่น้องเคยได้ยินเสาตะเคียนไหม <laughs> เสาตะเคียนตกน้ำมัน ก็คือมันทนปลวกไม่กินนะครับ ไม้แดงนะครับ ไม้แดง ไม้แดงนา ไม้เต็ง อันดับที่ 7 ก็คือตะแบก อันดับที่ 8 ก็คือไม้กันเกาหรือว่าต้นตำเสาหรือว่าต้นมันปลานะครับ ไม้ทั้ง 8 ชนิดนี้นะครับ ถ้าพี่น้องเอามาทำบ้านเนี่ยอยู่ได้เป็นร้อยปี ผมบอกพี่น้องเลย ไม้คงทนถาวรปลวกไม่กิน เดี๋ยวผมจะมาลงในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นคลิปยาวก็ได้ว่าไม้ชนิดไหนเอามาทำนอกชานดีเอามาทำฝาดีเอามาทำเสา